ประเทศขอใครครับเทศนครเรือพุฒปลาชันครับ,บร اوه <laughs> ก็อย่างก่อนที่จะทําเนี่ยก็จะทําเรื่องของการแพทย์การทําเรื่องการแพทย์เรื่องการทําเนี่ยมันจะมีการมีการเกี่ยวข้องอยู่ด้วยว่าองค์องค์ก็ต้องมีการก็ต้องมีการที่ต้องมาฟังๆว่านั้นเก็บของขึ้นจุดเป็นเรื่องของการที่ก็ว่าจะให้เติบโตขึ้นตัวนี้มันยังไม่ได้ยกตัวขึ้นไปทางไทยนะครับ